เฮ้ย เฮ้ยโย โยโย่ test เสียงหนึ่งสองสามสี่โย test เสียงหน่อยฮะ เป็นยังไงได้ยินกันครบทุกคนไหมฮะ รอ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  test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ขอทราบเสียงในห้องนะฮะ เป็นไง เป็นไง เสียงดังฟังชัดหรือเปล่าครับผม ทุกคน หวังว่าเสียงน่าจะดังฟังชัดนะฮะ โอเค ได้ยินก็แจ่มแมวครับ มาเล่นกันเถอะ ยับอะไรกันก่อนมาเนี่ย จัดไป โอเค เสียงดังฟังชัดใช่ไหมฮะ สวัสดีน้องทุกคนด้วยนะครับผม เดี๋ยวพี่จะสร้างบ้านแบบง่ายๆไว้แล้วกันนะครับผม ฟึบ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  ง่ายๆนี่ไม่มีอะไรมากฮะ ของที่เราคุ้นเคยชินกันทั้งนั้น สวัสดีครับวันพีชฮะ วันนี้ฝากน้องๆที่เข้ามาด้วยนะครับ กรุณาอย่าปัดแชทกันนะฮะ มีอะไรค่อยสอบถามเนาะ ปัดแชทเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ โอเค เสียงพี่เบาเหรอ ใช่เหรอ เสียงน้องๆในห้องเป็นไงบ้างฮะ เสียงพี่เบาหรือดัง นี่มันอะไรเนี่ย what the fuck Use to create gift to summon Pokemon อะไรอะ โว้ว เฮ้ยเฮ้ย มีอะไรบ้างวะ <laughs> ไม่เคยเล่น เอาละฮะ มีไม้มาหนึ่งอัน อันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นแคปซูลอาหารนะครับ ของโปเกมอนนะฮะ เอาไปเลี้ยงนั่นเองนะฮะ ตัวนี้เป็นเงินครับผม ใช้เพื่อ craft terminal อ๋อ มีห้าสิบอัน โอเค ไปไปไป เปิดไมค์แล้วไม่ใช่เหรอ โลโลโล เสียงเบาใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นไงครับ ตอนนี้เสียงเป็นไงบ้างเอ่ย เสียงเบามากเหรอ ตอนนี้เสียงเป็นยังไงบ้างฮะ โอเคหรือยังเอ่ย ช่วยบอกด้วยฮะ ช่วยบอกด้วย โหล test หนึ่งสองสาม ห้องส่งเป็นไงบ้างฮะน้องๆ เสียงเป็นไงบ้างฮะ เดี๋ยวดูฟังแชท ดังแล้วใช่ไหม ดังแล้วนะ มาทันครับ บ้านแตกเกมมิ่ง <laughs> โอเค ใครเสียงเบาเนี่ย เดี๋ยวรบกวนตรวจเช็คลำโพงหรือว่า โทรศัพท์ของน้องด้วยนะฮะ เราจะทำอะไรกันต่อแล้ว เดี๋ยวเราอ่า มาหา แน่นอนนะฮะว่าจะเป็น ที่พวกไฟเบอร์แน่นอน อุ้ย โอ้ย สองตัว สามตัว What เราเจอสิ่งที่เราตามหาแล้วน้องครับผม <laughs> วันนี้เนี่ยเป็น live พิเศษนะครับผม สำหรับน้องๆทุกคนนะฮะ เดี๋ยวรอเข้ามากันสักประมาณ สามสิบ คนเนี่ย เดี๋ยวพี่จะบอกว่าทำไมวันนี้เราถึงมาแยกเล่นนะครับผม เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็น live ฉบับพิเศษนั่นเองนะฮะ เล่นคนเดียวครับ น้องธัญพรนะฮะ นี่มันตัวอะไรวะ เฮ้ยโยเฮ้ย เมื่อกี้มันตั้งท่าจะสู้แล้วฮะ ถ้าเอาไม้ทุบมันนี่ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ไม่ใช่ไม้นี่ โอ้โห โอ้ ฟัก อย่างที่ มีโปเกมอนกี่ตัวครับ ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ น้องสิทธวุฒิครับผม โอ้โหดูซะก่อน เดี๋ยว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  ต้องอัพเป็น melee damage ครับ ถึงจะสู้มันได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ พี่ขอทำชุดก่อนนะฮะ หนึ่ง สอง สาม ของพวกนี้เนี่ย ทิ้งไป อืม เหมือนจะมีการกระตุกเล็กน้อย ไม่เล็กละ กระตุกเยอะอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ พี่ลงมอดอะไรเลยครับ มอดกระโปกม่อนนั่นเองนะฮะ ไอตัวนี้เนี่ย พี่ชอบกบอะ กบอะ กบฟูจิงินดาเนะ ฟูจิงินดาเมะ ฟูจิงิดาโช มันชื่ออะไรอะ อยู่ไหนเมื่อกี้เห็นตัวนึง นี่ไงอยู่ข้างล่างครับ กบแบ่งดอกไม้ฮะ ไม่รู้มันชื่ออะไร <laughs> สวัสดีครับคอนเกมเมอร์ฮะ นี่อาจจะแหลกหน่อยนะครับผม เอามาทันกันทุกคนเลยนะฮะ ไอตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย อุ้ย <laughs> What the ทำไมตามันเป็นอย่างนั้นนะ เฮ้ย อ้าวแม่งช็อตทีเดียวแม่งกระตุกเลย นี่เอาไฟฟ้าไปกิน อ้าวไม่สลบสลบดิ เอามาจะหลับแล้วจะหลับแล้วจะหลับแล้ว จิ้มมัน โอ้ ไปต่อยโดนมันแล้วงั้นนะ มันว่ายน้ำหนีแล้วอ่ะ แก โอ้ยต่อยมันเองเจ็บเอง กลับมานี่นะเจ้าบ้า เดี๋ยวทำอาวุธก่อนนะฮะ อ้าว แม่ง เฮ้ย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  ทำอะไร เฮ้ยทำไมมันกระตุกเงี้ย นี่แกทำอะไรเนี่ยฮะ <laughs> มันทำอะไรเราอะ ไอ้กระโปงม่อน เรายังจับมันไม่ได้นะฮะ มันทำอะไร อย่า ไม่ ไปดีกว่า เฮ้ยมีข้างบนอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวนะฮะ มันมีอาการค้างครับ เดี๋ยวพี่ขอปรับ อ่า ช่วงโป๊แต่ก่อนนะฮะ เอาสักมีเดียมนึงกัน เพราะว่าแบบ center เนี่ย รู้สึกจะค่อนข้างกินสเปคเยอะเอาการอยู่นะฮะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไอเนี่ยมันคือเครื่องอะไร นี่ไง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราสร้างบ้านไปตรงนี้ก่อนนะฮะ เราจะได้ อ่า วางเจ้าเครื่องนี้ได้นะครับผม เอาเป็นใต้ร่มไม้นี่แล้วกันนะฮะ นี่ไง กำลังดี กำลังดี รำคาญเสียงจริงๆ วือวือวือ ค้างสปีด จัดไป ไหนวะ Foundation อ๋อ เรายังไม่ได้นี่เลย โอ้ ขอบคุณหนึ่ง subscribe มากเลยนะฮะ จากน้องชีวิตด้วยนะครับผม เฮ้ย หรือว่ามันไม่มีให้นี่อ่ะ มันไม่มีขวานเหล็กให้เราอะฮะ หรือว่า epic นั่นเอง เห็นไหม ปกติมันมีนะ แล้วเราจะตีฟินยังไงอะอย่างเงี้ย เอาวะ แล้วกูจะตีฟินยังไงวะ แล้วกูจะกินข้าวยังไง ไม่ ต้องกินเบอร์รี่อย่างเดียวเหรอ ฮะ เครื่องบ้านี่มันเล่นยังไงเนี่ย วางก่อน อี มันคืออะไรวะ กด กด E เพื่อเปิดเครื่อง อ้าว ยินดีต้อนรับสู่ Mystic Poke Terminal เอาเปิดเครื่องค้างเลย เอ๊ะ พี่ว่ามันต้องดูใน Engram อะน้องๆนะ ดูซิ เดี๋ยวพี่ขอเลื่อนดูแป๊บ นี่ไง นี่ไง มันมีอะไรเป็นสีสี โอ้ เนี่ยเพียบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีอีกป่ะ มีอีกป่ะ จะเหมือนจะหมดแล้วนะฮะ นี่คือ ฟู้ดฮะ อาหารของโปเกมอนครับผม มันบอกว่า The Pokemon Favorite Food used to tame and nourish มันต้องใช้ candy ครับ คือตัวนี้นี่เองนะฮะ เพื่อไปเลี้ยงโปเกมอนครับ ต้องเอาขนมนี้ให้มันกินนะครับผม อันนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถจับโปเกมอนได้ หรือไม้เมื่อกี้นี่เองนะฮะ โอเค มีชุดด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ขอเรียนรู้ Engram ก่อนนะฮะ อ๋อ เมื่อกี้เพื่อนผมซับใช่ไหม โอเค ขอบคุณครับ ซันเหรอ โปเกมอนไทม์เวนอม อันนี้เวลานะครับ อันนี้เนี่ยพิษ ส่วนเนี่ยเป็น อ่า ธาตุแสง นี่ธาตุไฟฟ้า ส่วนนี้เนี่ยธาตุหลับครับ อืม มันเอาไว้เรียกโปเกมอนนี่เองนะครับ พวกธาตุต่างๆ แล้วลูกบอลจับไม่มีเหรอวะ ไม่มีนะฮะ หมดแค่นี้ พวกนี้ อ๋อ มันอยู่ในช่วง Alpha Test ยังไม่มานะครับ ยังไม่สำเร็จ ยังไม่เสร็จสิ้น อาจจะมีโปเกมอนไม่เยอะนะฮะ เดี๋ยวเราเดินหาดูกันดีกว่านะครับผม แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย ไม่ ไม่มีไอ้นี่แล้วเราจะขุดหินยังไงอ่ะ นี่ไง ใช้เงิน ยี่สิบ บาท เรามีอยู่ ยี่สิบ นะฮะ อันนี้ก็เป็น Use to raise water ใช้ ใช้ อ่า เก็บน้ำ ส่วนนี้เพิ่มเลือดครับ อันนี้ก็เป็นอาหาร โอ้ มาเต็มเลยฮะคราวนี้ เราต้องกินเนื้อโปเกมอนแทนใช่ไหม <laughs> เราต้องกินโปเกมอนแทนใช่ไหม ไอ้พวกนี้ใช้เงินซื้ออะ แล้วเงินมันเอามายังไงวะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรา โอเค ทำไมแมปนี้มันแหลกแหลก โห เครื่องไม่แรงจริงอย่าเล่นนะฮะแบบนี้ สุดยอด ขอบอก ความแหลกนี่มาเต็ม ไป นี่มันแหลกมากเลยฮะ แบบนี้ ตายแล้ว สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ เจ้าตัวนี้โดนยาสลบไม่หลับแฮะ มาทันทุกคนเลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอื่นบ้าง ปิกาปู ปิกาปูอยู่วะ มีสไปโนด้วยเหรอวะ ทำไมมีแต่เจ้าตัวนี้เดินเต็มไปหมดเลย อะไรอยู่อะ ทำไมนอนมันกัดตัวอะไรอยู่ในน้ำอะ โอ้ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทัวร์แมปกันก่อนนะฮะ ว่ามีโปเกมอนกี่สายพันธุ์นะผม What อะไรเนี่ย พิเจียน เออ เออ เฮ้ย หลับหลับหลับ มันหลับหรือมันตาย เอ้ย มันหลับ มันหลับ โอ้ ไม่ไหวนะ แมป แมปนี้แหลกมากนะครับ ดูดิ โอ้ สุดยอด สุดยอด เวลอัพที แหลกที เออ มันกินนี่ป่ะวะ ผมเข้ามาวันที่สองแล้วครับ ครับผม เอาวะ เราเริ่มหิวแล้วฮะ แย่แล้ว มันกินไอ้นั่นปะวะ <laughs> สวัสดีครับ เก็บก่อน เก็บก่อน กินผิดเว้ย อ๋อ เหมือนเราจะต้องกินอาหารในนี้แทนนะครับผม เดี๋ยวมา อืม ช็อตมันไว้ อุ้ย เดี๋ยวไปดูก่อนว่าของที่เราคราฟไว้นะฮะ มันใช้อะไรคราฟครับในการจับโปเกมอนตัวนี้นะฮะ แต่มันต้องมีขนมนะฮะในการไปจับนะครับผม เอาดีก็กระตุกจังเลย สงสัยได้ย้ายแมปแล้วมั้งเนี่ย ดูดิ กระตุกมากอะห่วย live ถึงกี่โมงครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบน่าจะถึงตอนบ่ายอยู่นะ โอเค เดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าขนมเนี่ยมันใช้อะไรบ้างนะฮะ คอนซูม นี่ครับ ใช้เงิน สามสิบห้า คุณมี ห้าสิบ อ่ะ แล้วกูจะหาเงินมาจากไหนวะเนี่ย ได้กี่ชิ้นเนี่ย เอาแล้วว่าเหลือ สิบห้า อันน่ะ เราจะหาเงินมาจากไหนเนี่ย ตายตายตาย มันไม่มีโปเกบอลนะฮะน้องครับ อันนี้เนี่ยคือใช้ เอ่อ มันใช้สร้างเครื่องอันนี้นะฮะ ไป มันแหลกอะไรวะ งงเหลือเกิน วิ่งวิ่ง พี่ว่าพี่ได้ต้องได้ย้ายแมปแล้วล่ะน้องนะ แหลกขนาดนี้นะครับ ดูดู มันแหลกจริงๆนะ เนี่ย วิ่งมาแป๊บก็หยุดละ ทำไมไอ้ตัวนี้มันเยอะจังเลย อือ กินดิ กินดิเฮ้ย ใช่ map Center นี่ lag มากนะฮะ พี่เคยเข้ามาลองเล่นแล้วก็ lag เหมือนกัน ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจับมันได้ไหม ทำไมมันไม่จับอ่ะ เนี่ยมันก็บอกว่าใช้อาหารนี้ในการจับนะฮะ มันคงยังไม่กินมั้ง ค่าหิวมันยังลดไม่เยอะเลย แม่งนอนเหมือนตายแล้วอะ สวัสดีครับ โอ้ยกระตุกแล้วไม่ไหว ย้ายแมปดีกว่า อือหือ เป็นบ้าอะไรวะเนี่ย มันใช้ลูกโปบอน โปเกบอลจับ มันไม่มีลูกบอลนะดิฮะ โอเค โอ้ ขอบคุณหนึ่ง subscribe จากน้องเดียสามสี่เจ็ดแปดด้วยนะครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวย้าย map แป๊บหนึ่งนะฮะ เพราะว่ามันมีอาการกระตุกมากนะครับ เพี้ยนพี่ไปไหน เพี้ยนพี่ยังไม่ตื่นมั้งฮะ เพี้ยนพี่ <laughs> สวัสดีน้องมิกคานิกด้วยนะครับ ลูกบอลสีเหลืองเหรอ อันนี้มันคนละตัวกับตัวอ่าโปเกมอนอัลฟานะฮะ โอเค ขอบคุณหนึ่ง subscribe จากน้องเด็กสา เด็กสาทันเกมเมอร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะฮะสำหรับหนึ่ง subscribe ตอนนี้กำลังอ่า ย้าย map แป๊บหนึ่งนะครับผมกฤษณะบอกเล่นด้วยไม่ได้นะฮะ เล่นคนเดียวครับผม ขอบคุณหนึ่ง subscribe มากเลยนะฮะ จากน้องอ่าชาร์ปมาโมริครับผม ขอบคุณมากครับ ใช่ฮะนะอ้ำน่าจะหลับยาว นี่ออกเกมยังนานขนาดนี้ เยี่ยม เดี๋ยวพี่เช็คสักไอเช็คเครื่องแป๊บ โอเค ได้อยู่ ขอบคุณหนึ่ง subscribe มากเลยฮะ จากน้องกฤษณะชาวบางน้องนะผม ใจเย็นนะฮะ กำลังโหลด map อยู่นะน้องล็อกบอยนะ ขอบคุณหนึ่ง subscribe มากเลยนะฮะ จากน้องเอกลักษณ์ท่าเรือรักด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะฮะ วันนี้เนี่ยน่าจะมีน้องๆ ไม่ได้ไปโรงเรียนกันซะเยอะนะครับผม เพราะว่าเป็นวันครูใช่ปะ วันครูไม่ไปยะ ไม่ไปไหว้ครูเหรอ สวัสดีครับน้องมุโกะ เอ้าทำไมมันออกนานนี้วะ เดี๋ยวนะฮะ ตัวเกมมันกำลังออก เออ มาแล้ว เข้าใหม่ อ่ะ เข้า The Ark แล้วกัน วันนี้คนกดซับเยอะ เดี๋ยวก็รู้ว่าเยอะจริงหรือเปล่านะฮะ น้องลูซ่านะครับผม สวัสดีน้องลูกหวายแมปแมปด้วยนะฮะ เพลงดังไปหรือเปล่าครับผม อ่า น้องไอซ์เกมเมอร์ มิสเตอร์พีคุงพี่กินข้าวหรือยังครับ ก็กินมานิดหน่อยนะฮะ สวัสดีน้อง อ่า ชาร์ปโมลิด้วยนะครับผม สวัสดีน้องทุกคนเลยนะฮะ ขอบคุณหนึ่ง subscribe จากน้อง Time to Play ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม คนดูหกสิบแปดแล้ว เข้ามาดูก็แบบว่ามีแต่จออะไรเงี้ย อะไรของมัน ใครสับอะไร อ๋อ มีพอดีเขาก่อสร้างอะไรอยู่ด้านล่างก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เสียงเลยอาจจะดังหน่อยครับ สวัสดีน้องบีมโอเวอร์คิวด้วยนะครับผม สวัสดีน้องๆที่เข้ามาใหม่ๆด้วยนะฮะ อย่าลืมทักทายกันด้วยนะ ใครเข้ามาใหม่แล้วก็กด Subscribe นะครับผม สามารถทักทายกันได้นะฮะ เหมือนกับน้องชาร์ปมาโมรินะครับผม ขอบคุณหนึ่ง Subscribe มากเลยนะครับ จากน้องทัศนพร Channel นะครับผม ขอบคุณมากเลยนะฮะ บอกว่านานจัง อ๋อ มัน มันนานอยู่แล้วฮะ ในการโหลดเข้าเกมแต่ละครั้งนี่นานอยู่แล้วครับ เป็นเรื่องปกติทุกครั้งที่เราลง mod นะฮะ โอเค ตอนนี้กำลังโหลดแล้ว สวัสดีน้องต่อทีวีด้วยนะครับผม สวัสดีน้องอินสตาเกมเมอร์ด้วยนะครับ เข้ามาใหม่ๆก็ฝากสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับ เข้าสู่ Uza โฟร์ Channel ด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่กับ live ฉบับพิเศษนะครับ กับเกม ARK กับ mod กระโปกม่อนนั่นเองนะฮะ เฮ้ย mod โปเกมอนนะฮะ พูดผิด ตั้งใจพูดแล้วสิ จำได้ครับ น้องเอออาร์วีครับ คราวนี้เนี่ยถ้าใครมาพิมพ์ว่าจำผมได้ไหม พี่จะแบนเลยคอยดู เออ ไม่รู้เป็นอะไรกันนักหนา พิมพ์จำได้ไหม จำได้ไหมเนี่ย เอาคำถามที่มันมีไร้สาระนะฮะ คุยที่มันสามารถคุยกันได้แบบปกตินะฮะ ไม่ใช่มาแบบจำผมได้ไหม จำผมได้ไหม จำได้ทุกคนครับ ขอบคุณหนึ่ง subscribe มากเลยนะฮะ อ้าว ทำไม sub มีคนกด sub แต่ว่าหน้าจอไม่ขึ้น พี่ยูนอนพอหรือยังครับ ยังไม่พอฮะ ยังไม่พอครับผม ยังมีอาการแบบ เบอร์เบอร์บ้างนะ เมื่อคืนก็ นอนตีสองนะ คงไปแจมกับเอ่อน้าอ้ำกับคุณลุลุนะครับผมในเกม ARK กับการสร้างบ้านนะครับผม นานแล้วนะ ใช่แล้วพี่ก็รอนานเหมือนกัน <laughs> เมื่อไหร่จะมาวะเนี่ย มันค้างครับป่ะเนี่ย มันน่าจะไม่ค้างนะเดี๋ยวเขามานะครับ แป๊บหนึ่งเนี่ยคุยกันได้นะ สวัสดีน้องฮอกส์เกมเมอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ โนริชิมิกุมินามิด้วยนะครับผม พี่ว่าเหมือนมันมันจะไอ้นี่แล้วล่ะ มันจะค้างๆแหละ เพราะว่ามีคนกด sub เนี่ย แต่ว่าหน้าจอไม่ขึ้นนะฮะ พี่ต้องขออนุญาตปิดเพลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่ต้องขออนุญาตปิดเพลงไปแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ซับเนี่ยมีน้องๆกดมาแต่ว่า ไม่ขึ้นว่ะ แปลกสุดๆ เดี๋ยวพี่ดูแป๊บนึง บอลจบกันนอนเลย มีใครเข้ามาใหม่ไหมเนี่ย มีฮะ สวัสดีน้องณัฐพลยังเหล็กด้วยนะครับ แล้วก็จิรัตน์นาคเงินทองด้วยนะครับ แล้วก็มีน้องแบส บี บี วัน แล้วก็มีอินสตาเกม บัสเลิฟแก้ว แล้วก็กายเกม สวัสดีครับ สวัสดีน้องทาริโชตองอ่อน มีใครอีกอะ ตะวันสายย่อ แล้วก็น้องพัฒพลอินนาม อินทนามหรือเปล่า ก็ช่วงบ่ายมี live ไหมไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ ผมชื่อไอซ์ครับ อายุสิบสามปี จำผมไปด้วยนะ ได้ฮะ ถ้าพี่จำได้นะ นี่โหลดแล้วยังจะมาโหลดนิ่งอีก โอ้โห ชีวิต เอาเอาก็จะมา น้องพีพีครับ สวัสดีน้องบาสด้วยนะฮะ วันนี้ได้ดูทั้งที่ไม่แหลกแล้วครับ เมย์น้องโฟน น้องโฟนอาจจะไม่แหลกนะ แต่พี่แหลกครับ ดูครับ โอ้โห มึงจะแหลกอะไรนักหนาเนี่ย แบบนี้นี่มีไดโนเสาร์ปกติด้วย มีตัวหนึ่งสองตัวฮะ มาต้อนรับเราครับผม ยินดีต้อนรับลูกพี่ด้วยนะฮะ อืม เอา มองหน้าอยู่ได้ สามตัวละ ขอบคุณหนึ่ง subscribe จากน้องฟิลด้วยนะครับผม ขอบคุณมากเลย พี่ว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะ <laughs> แม่งแหลก เอ้า อะไรของมึง อือโอ้จะตายจะตาย เจอ เฮ้ย กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยปะวะ เดี๋ยวเราไปเกิดโซนใหม่นะครับ พี่ว่าเนี่ยเนี่ยมันแหลกสุดๆเลยน้องนะ พี่ว่าต้องต้องรีเครื่องแล้วล่ะ สุดๆอะ แหลกมากนะครับ โอ้โหมีน้องๆดูตั้งเจ็ดสิบกว่าคนนะยังไม่อยากผิดแต่ว่า แต่ว่ามันแหลกมากนะฮะพี่เกิดไม่ได้เลย โอเคขอบคุณหนึ่ง subscribe จากน้องธนพลยังเหล็กด้วยนะฮะ เกิดไม่ได้แล้วน้องฮะ เหมือนมันจะค้างครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่รีคอมแป๊บหนึ่งนะฮะไม่นานนะประมาณสิบนาทีเดี๋ยวพี่มาครับผม สวัสดีน้องทุกคนด้วยนะฮะตอนนี้พี่แหลกมากเลย ดูดิ ดูดิมันไม่แหลกธรรมดาแม่งแหลกชิบหายเลยแหละ ดูดิโอ้ย โอเคครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่รีคอมแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวพี่มานะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอบคุณหนึ่ง subscribe มากเลยนะฮะจากน้องพาร์คคุงด้วยเดี๋ยวช่วยพี่ขอโทษน้องๆทุกคนด้วยนะฮะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตรีคอมหนึ่งแป๊บหนึ่งครับผมไม่เกินสิบนาทีเดี๋ยวพี่มาใหม่นะครับยังไงช่วยรอกันด้วยนะครับเอาล่ะ บ๊ายบายฮะเดี๋ยวพี่มาครับไม่เกินสิบนาที